2. มหาโมคคัลลานเถระปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระมหาโมคคัลลานเถระ พระมหาโมคคัลลานเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 375 พระผู้มีพระภาคพระนามว่าอโนมัทสี ผู้เจริญที่สุดในโลก ผู้องอาจกว่านรชน มีหมู่เทวดาห้อมล้อมประทับอยู่ที่ภูเขาหิมพานต์ 376 ครั้งนั้น ข้าพเจ้าเกิดเป็นพญานาคมีนามว่าวรุณ เนรมิตรูปได้ตามที่ต้องการ แสดงฤทธิ์ได้ต่างๆ อาศัยอยู่ในทะเลใหญ่ 377 ข้าพเจ้าและหมู่นาคซึ่งเป็นบริวารประจำ ให้เริ่มบรรเลงดนตรีในครั้งนั้น หมู่นางนาคแวดล้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พากันประโคมดนตรี 378 เมื่อดนตรีประโคมอยู่ เหล่าเทวดาก็ประโคมดนตรี พระพุทธเจ้าก็ได้ทรงสดับเสียงดนตรีของทั้งสองฝ่ายแล้วก็ทรงทราบ 379 ข้าพเจ้านิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเข้าไปยังภพของตน ปูลาดอาสนะแล้วกราบทูลเวลา 380 พระผู้มีพระภาคผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก มีพระขีณาสพพันรูปแวดล้อม ทรงเปล่งรัศมี ทำทิศทั้งปวงให้สว่างไสว เสด็จเข้าไปยังภพของข้าพเจ้า 381 ครั้งนั้นข้าพเจ้าอังคาสพระผู้มีพระภาค ผู้มีความเพียรมาก ผู้เป็นเทพยิ่งกว่าเทพ ผู้องอาจกว่านรชน และหมู่ภิกษุให้อิ่มหนำด้วยข้าวและน้ำ 382 พระผู้มีพระภาคผู้ทรงมีความเพียรมาก เป็นผู้พระสยัมภู เป็นบุคคลผู้เลิศ ทรงอนุโมทนาแล้ว ประทับนั่งท่ามกลางหมู่ภิกษุแล้วได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า 383 บุคคลใดได้บูชาพระสงฆ์ และได้บูชาพระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลกด้วยจิตที่เลื่อมใสนั้น บุคคลนั้นจะไปเกิดยังเทวโลก 384 จักครองเทวสมบัติ77ชาติ จักเป็นพระเจ้าแผ่นดินครองแผ่นดิน108ชาติ 385 และจักเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ55ชาติ โภคสมบัตินับจำนวนไม่ถ้วน จะเกิดแก่เขาในขณะนั้น 386 ในกัปที่นับมิได้นับจากกัปนี้ไป พระศาสดาพระนามว่าโคดม ตามพระโคตร ทรงสมภพในราชสกุลโอกากราช จักอุบัติขึ้นในโลก 387 เขาจุติจากนรก แล้วจักมาเกิดเป็นมนุษย์ เป็นบุตรของพรามณีนามว่าโกลิตะ 388 ภายหลังเขาถูก กุศลมูลตักเตือนแล้ว จักบวชเป็นสาวกองค์ที่สอง ของพระผู้มีพระภาคพระนามว่าโคดม 389 เป็นผู้บำเพ็ญเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวเพื่อนิพพาน ถึงความสำเร็จแห่งฤทธิ์ กำหนดรู้อาสวะทั้งปวงเป็นผู้ไม่มีอาสวะแล้วนิพพาน 390 พระเถระครั้นกล่าวคำพยากรณ์ที่ตนได้รับแล้ว เมื่อจะประกาศความประพฤติชั่วจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าคลุกคลีมิตรชั่ว ตกอยู่ในอำนาจกามราคะ มีใจโกรธเคือง ได้ฆ่ามารดาและบิดาเสียแล้ว 391 ข้าพเจ้าเกิดในกำเนิดใดๆคือจะเป็นนรกหรือมนุษย์ก็ตามเพราะเป็นผู้มากด้วยความชั่ว ข้าพเจ้าจึงถูกทุบศีรษะตาย 392 นี้เป็นกรรมครั้งสุดท้ายของข้าพเจ้า ภพสุดท้ายกำลังเป็นไปอยู่ กรรมเช่นนี้จักปรากฏแก่ข้าพเจ้าในเวลาจะตายแม้ในชาตินี้ 393 ข้าพเจ้าหมั่นประกอบความสงัด ยินดีในการเจริญสมาธิ กำหนดรู้อาสวะทั้งปวงแล้ว อยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ 394 เมื่อพระเถระจะประกาศผลแห่งความประพฤติในก่อน จึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าถึงความสำเร็จแห่งฤทธิ์ พึงใช้นิ้วหัวแม่เท้าข้างซ้าย เขี่ยแผ่นดินซึ่งทั้งลึกทั้งหนาที่อะไรอะไรกำจัดได้ยากให้ไหวได้ 395 ข้าพเจ้าไม่เห็นอัสมิมานะ ถือตัวว่าเป็นนั่นเป็นนี่ ข้าพเจ้าไม่มีความถือตัว ข้าพเจ้ากระทำจิตให้มีความเคารพแม้กระทั่งสามเณร 396 ในกัปที่นับมิได้นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญกรรมใดไว้ ข้าพเจ้าได้บรรลุถึงภูมินั้นแล้วบรรลุความสิ้นอาสวะ 397 คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระมหาโมคคัลลานเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ มหาโมคคัลลานเถระปทานที่2จบ